รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
มะลิจอมแก่นตอน ยอเอ๋ยยอยิ้ม
ที่สนามเด็กเล่นมะลิกำลังเล่นชิงช้า คุณน้าคนสวยพาทารกนั่งรถเข็นเดินผ่านมา
ว้ายน่ารักจังเลย กี่เดือนแล้วคะ
หกเดือนแล้วค่ะ
จ๋าจ้ะ
ทารกตัวน้อยนอนอยู่ในรถเข็นยิ้มแย้ม
จำม่ำดีจังเลยอาจารย์จ้ะอาจารย์จ้ะจ้ะจำม่ำจังเลย
มะลิมองมาทางพ่อกับแม่ที่กำลังสนใจเด็กทารกแล้วเดินมาหาพ่อกับแม่
แม่จ๋ามะลิหิวน้ำ
แม่ส่งแก้วน้ำให้มะลิ มะลิรับแก้วมาหน้าบึ้งบึ้ง คุณป้าคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเด็กทารกแล้วยิ้ม
ไงจ๊ะตัวเล็ก น่ารักจังเลยลูก
มะลินั่งอยู่บนเก้าอี้ทำหน้าบึ้ง
นี่มะลินั่งอยู่ด้วยเหรอลูก ป้าไม่เห็นเลย
สวัสดีคุณป้าหรือยังคะ
มะลิยกมือไหว้ทำหน้านิ่งๆ คุณปู่คุณย่าเดินเข้ามา
ไงจ๊ะคนเก่งจ๋าจ้ะจ๋าจ้ะ <laughs> ยิ้มเก่งจังเลย
แม่น่าเป็นจริง ๆ เลยนะเนี่ยจ๊ะเอ๋ลูก
ทุกคนยิ้มแย้มมองดูเด็กน้อย มะลิหน้าบึ้ง
มะลิเห็นน้องหรือยังคะ น้องน่ารักเนาะ
น้องอ้วนฟันก็ไม่มีฮะ
น้องยังเป็นเด็กทารกอยู่ ตอนมะลิเด็กๆก็เป็นแบบนี้แหละ
น้องยิ้มเก่งด้วย น่ารักมากเลย
มะลิยังคงหน้าบึ้ง หมาจรตัวหนึ่งกำลังเดินแยกเขี้ยวเข้ามาหาหมาน้อย
แม่ แม่ไปกับพ่อนะ ไปไล่เจ้าหมาใหญ่ แล้วจับเจ้าหมาน้อยของเราเข้าบ้านก่อน ก่อนที่มันจะโดนกัด
แม่กับพ่อเดินออกไป
ไปเร็ว
ย่าไปทำกับข้าวก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะลูก
อืมอืมอืม
ปู่กับย่าเดินจากไป ทารกนอนอยู่ในรถเข็น
อึเหรอคะ เลอะหมดเลย เดี๋ยวแม่เปลี่ยนผ้าอ้อมให้นะคะ เดี๋ยวนะเอาผ้าอ้อมไปทิ้งขยะตรงนู้นแป๊บนึงนะจ๊ะ ฝากมะลิดูแลน้องด้วยนะ
คุณน้าเดินจากไป มะลิมองซ้ายมองขวาเดินมาหา แล้วก้มมองน้องในรถเข็น
เบล
มะลิแลบลิ้นให้ น้องทำหน้างง
แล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 
มะลิแลบลิ้นให้น้องอีกครั้ง
แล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 
น้องทำตาโตแล้วยิ้ม มะลิทำหน้างง ดึงปากกว้างแล้วแลบลิ้นให้น้องอีกครั้ง
แบะ
น้องทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ มะลิมองซ้ายมองขวาเอานิ้วชี้มาวางที่ปากตัวเอง
อย่าร้องนะอย่าร้อง จ๊ะเอ๋
ทารกยิ้ม มะลิก็ยิ้ม ทารกมองหน้ามะลิตาแป๋ว มะลิทำหน้าบึ้ง น้องทำท่าเหมือนจะร้องไห้ มะลิยิ้มให้
อืม เข้าใจแล้ว
น้องก็ยิ้มตาม
จ๊ะจ๋าจ๊ะจ๋าจ๊ะจ๋า
มะลิเล่นกับน้อง น้องหัวเราะชอบใจ คุณน้าคนสวยเดินกลับมาหามะลิ
มะลิน่ารักจัง เลี้ยงน้องเก่งด้วย เป็นพี่อารมณ์ดีแบบนี้ น้องอารมณ์ดีตามแน่ๆเลย นะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
มะลิกลับบ้านกันลูก
ระหว่างทางเดินกลับบ้าน พ่อเดินจูงมือมะลิ
ได้ยินว่าเลี้ยงน้องเก่งด้วยเหรอมะลิ
มะลิไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
ได้ยินคุณน้าเขาชมว่ามะลิเป็นพี่อารมณ์ดีด้วยนะ
จริงๆแล้วน้องเป็นคนอารมณ์ดีมากกว่าค่ะ มะลิลองแกล้งน้องด้วยพอมะลิทำหน้าบึ้งน้องก็เศร้าพอมะลิยิ้มน้องก็มีความสุข
รอยยิ้มเป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นมีความสุขได้ง่ายที่สุดเลยจ้ะ
แต่บางครั้งมะลิก็ไม่อยากยิ้มกลัวยิ้มไม่สวย
พ่อจะบอกความลับของการยิ้มให้นะมะลิ ตั้งใจฟังนะลูกนะ การยิ้มคือการส่งความสุข อยากให้ใครมีความสุข ก็แค่ส่งยิ้ม
จริงเหรอคะคุณพ่อ
จริงสิ ไหนลองยิ้มสิคะ
เย
มะลิ้ยิ้มกว้าง
โอ้โห คุณพ่อมีความสุขที่สุดเลยค่ะ <laughs> รอยยิ้มทำให้โลกน่าอยู่ ทำให้ผู้คนมีความสุข ยิ้มให้กันบ่อยๆนะครับ